สวัสดีครับลูกเพจเดี๋ยวรอเข้ามากันก่อนนะครับ
วันนี้ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันมีสองจังหวัด ที่ส่งเข้ามาก็คือชลบุรีกับ ลพบุรี
สวัสดีครับลูกเพจครับอ่าทักทายกันได้นะครับช่วงนี้
มันจะมีบอกว่าให้รออะไร
อ่ะตอนนี้นะครับผมก็ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะฮะในภารกิจ BackHome ของเรานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางลุงอู๊ดเนี่ยนะฮะ ก็กำลังอธิบายทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับการรับส่งผู้ป่วยให้กับผู้ผู้ พี่ๆนะครับผม อาสามูลนิธิเพชรเกษมทุกคนนะครับผม ซึ่งจะต้องมีเนื่องจากว่าหน้างานเนี่ยนะฮะต่อทุกวัน ทุกเช้าทุกแต่ละวันเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการมาอธิบายขั้นตอนการทำงานนะครับ แทบทุกวันอธิบายใหม่นะฮะ เนื่องจากว่าหน้างานแต่ละวันเนี่ยมันมันต่างกันจริงๆนะฮะถึงแม้ว่า กิจวัตรเนี่ยจะเป็นแบบว่าการ โทรเช็คเคส ไปรับผู้ป่วยไปส่งผู้ป่วยแล้วเนี่ยมันก็ยังจะมีรายละเอียดยิบย่อยนะฮะที่ยังจะต้อง อทำการนะครับ นัดแนะข้อมูลอธิบายหลักการต่างๆว่าควรทำยังไงนะฮะสวัสดีครับพี่อารมณ์ฮอตครับ อ่ะนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ สี่สิบสี่ นะครับของภารกิจ BackHome ของเรานะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกเพจครับสวัสดีครับ นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะต้องเทหมดหน้าตักนะครับรถทุกคันจะต้องออกต่างจังหวัดทั้งหมดนะครับวันนี้นะครับ เนื่องจากมี ผู้ป่วยที่ยังมีความประสงค์เดินทางกลับ สู่ภูมิลำเนาเพื่อจะไปรักษาตัวที่พื้นที่ภูมิลำเนาของผู้ป่วยแต่ละท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นยอดที่สูงพอสมควรนะครับก็ยังอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่า
หกสิบห้าราย
หกสิบห้ารายนะครับรถจำนวนสิบ สิบสี่คัน
สิบสามสิบสี่คันนะ
สิบสี่คันวันนี้นะครับสิบสี่คันนะฮะเราก็ โครงการ BackHome นะครับก็ยังเดินหน้าอย่างต่อเนื่องยังช่วยเหลือผู้ป่วย ตลอดนะฮะตอนนี้จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบนะครับลูกเพจครับ ผู้ป่วยที่เดินทางกลับไปแล้วก็หายกลับมาใช้ชีวิตแล้วก็จำนวนมากมายไม่น้อยเลยนะฮะก็ได้ BackHome นี่แหละฮะที่ได้ช่วยกันนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณผู้ที่มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ได้ นำรถมาให้เรายืมใช้นะครับขอบคุณพลัง อาสาสมัครนะครับของมูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพนะครับทุกๆคนนะครับนักรบชุด พี พี อี นะครับหมีขาวนะครับหมีขาวนะฮะ วันนี้เราก็ จะรีบปล่อยรถสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะ ไม่ให้ผู้ป่วยรอเรานานและเป็นวิตกกังวลว่ารถจะมารับหรือเปล่า
เห็นว่าแต่ละคันนี้แน่นกันทั้งนั้นเลยนะฮะหมายถึงว่าเต็มจำนวนที่ที่ที่พอที่จะนั่งได้
นะครับ ครับผม
เนาะคือปกติยังจะมีแบบเออรถพอว่างบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้คือผู้ป่วยก็แน่นเหมือนกันแน่นแต่ในระยะที่แบบพอดีพอดีกับการนั่งอะนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ฮะ
ครับผม
เราจะไม่ ทางลุงอู๊ดเองจะไม่ให้แน่นมากเกินไปนะครับก็อยู่ประมาณหกลายหกลายหกลายเจ็ดลายไม่เกินนี้นะฮะซึ่งรถตู้จริงแล้วสามารถนั่งได้ถึงสิบเอ็ดลายแต่เราไม่เราไม่ให้นั่งถึงสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดท่านนะฮะนั่งแค่หกถึงเจ็ดเท่านั้นพอ
เผื่อนอนเผื่ออะไรด้วยเนาะ
เผื่อนอนเผื่อเอนหลังเพื่อให้เขาได้ผ่อนคลายมากที่สุดเน้นย้ำนะครับ BackHome นะครับฟรีนะฮะ BackHome ฟรีนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันวันนี้ก็ยังฟรีอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ฝากผู้ป่วยที่จะ ลงทะเบียนเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับให้ไปที่ ไลน์ แอท เอ สี่แปดสี่แปด ไลน์ แอท เอ สี่แปดสี่แปด นะครับเพื่อลงทะเบียนนะครับตามที่เราได้กำหนดไว้นะครับก็คือรายละเอียดเอกสารต่างๆนะครับผลการตรวจเชื้อยืนยันว่า มีเชื้อชัดเจนนะครับแล้วก็ต้นทางปลายทางนะครับชัดเจนนะครับมีปลายทางรองรับเรียบร้อยนะฮะก็ลงทะเบียนมากับเรานะครับเราก็จะนำส่งให้โดยบริการฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับพวกเรามาโดยตลอดนะครับเราจะนำผู้ป่วยกลับและจะไม่ทำให้ผู้สนับสนุนทุกท่านหรือประชาชนผิดหวังนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวติดตามภารกิจที่ลุงอู๊ดแจกใบงานกันนะครับ
ยโสธร กายหมอปลา มีชลบุรีด้วยนะ หนึ่งคนชื่อสมศักดิ์นะ อุดรบึงกาฬอุดร อุดรบึงกาฬ อุดรบึงกาฬไปใคร ฮะ เอามาเนี่ยครับ อุดรบึงกาฬรอสระบุรีกับพี่แต่เบอร์นี้ นะรอชลบุรีชลบุรีมาถึงเลยรู้แล้วใช่ไหมอ่ะโอเค นะครับ ศรีสะเกษอำนาจเจริญศรีสะเกษอำนาจเจริญ ศรีสะเกษอำนาจเจริญ เอาของพี่แต่ไปด้วยอยู่ในรถพี่แต่นะครับพี่แต่ไปเบอร์นี้โทรหาเขานะครับว่าเขาอยู่ไหนแล้วก็ออกจากเรา ครับดีนะครับ มหาสารคามกาฬสินธุ์มหาสารคามกาฬสินธุ์ สารคามกาฬสินธุ์รถมีไปด้วยก็รถอยู่กับพี่แต่รถคันนี้ครับ นะโอเค ยโสธร หกแปดสามเจ็ดยโสธรหกแปดสามเจ็ดชายกับตัน นะครับ มหาสารคามมหาสารคามเพียวๆเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ลงชื่อ ลงชื่อด้วยนะครับ อุบลราชธานีอุบลราชธานี อุดดี้ปอน อุดดี้ปอน เชียงรายเชียงรายบาสครับเชียงราย เชียงราย น่านครับน่าน แบงก์กับตาแบงก์กับหนูตาน่านนะครับ อ่าน่านเนี่ยมันจะมี ใบข้างในสำหรับรถนำ รถนำเข้าไปนะครับได้ประสานปลายทางเรียบร้อยแล้ว นะครับ ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด โอกระดาว นี่ผู้หญิงนะครับผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากทั้งคู่เลย
อืม นะ
นะครับไปไกลตลอดสัมผัส
ไปไกลตลอดอ่ะครับผมอ่ะทำทำมาตั้งแต่แรกเลยไหมฮะ
ใช่
แรกเลยค่ะ ก่อน
อ่า
แรกเลย
ก่อนจะมีโครงการนี้ค่ะ
น่านน่าน
ไปจังหวัดไหนมาบ้างแล้วครับเนี่ย
น่านนะครับน่าน
ไปบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ
อืม
ส่วนมากจะเป็นสายนี้ค่ะ อุบลบ้างแล้วแต่ค่ะ
อุบล ก็ไกลเลยนะหลักแบบสี่ร้อยกิโลขึ้นเลยนะ
ก็ไกลค่ะ สุดสุดแท็กทุกจังหวัดค่ะ
สุดแท็กสุดแท็ก
<laughs> ได้ได้เป็น
สุดแท็กทุกจังหวัด
ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรสะใภ้อีสานหรือยัง
เอ้ยยังค่ะ
<laughs> ไปแถวนั้นบ่อยจนได้เป็นสะใภ้หรือยัง
ได้ค่ะ ยังค่ะยัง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 ค่ะ
ยังนะ <laughs> ครับผมอาเดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราจะไปปล่อยรถกันนะครับอ่าลูกเพจครับนะฮะอ่าตอนนี้ทุกคันก็พร้อมแล้วนะครับที่จะออกเดินทางนะครับเพื่อที่จะไปรับผู้ป่วยถึงบ้านเลยนะครับเราจะไปรับถึงประตูบ้านเลยนะครับจะไม่ให้ผู้ป่วยนั่งรถออกมาหาเราเอง
อืม
เพื่อไม่เป็นการแพร่เชื้อนะฮะแล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์ผู้ป่วยอาอาบน้ำทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยนะครับก่อนขึ้นรถนะครับก็ เตรียมพร้อมตามหลักเกณฑ์ของเรานะครับเพื่อที่จะนำ เดินทางไปกับเราสู่ภูมิลำเนาทุกคันนะครับก็ ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณพลังพลังบุญด้วยนะครับ ผู้มีจิตศรัทธาสามารถสนับสนุนและสมทบกองทุนของมูลนิธิเพชรเกษมได้นะครับในการ ช่วยเหลือภารกิจโควิดนะครับเราจะฝ่าฟันวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องอาสาสมัครกู้ภัยทั่วประเทศเลยนะฮะที่ได้ ต่อสู้กับโควิดอยู่ในขณะนี้เพื่อให้ก้าวผ่านไปได้โดยเร็วนะฮะขอบคุณมากนะครับ
นะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการปล่อยรถกันนะฮะ คือพี่ๆไปทั้งหมดนะครับวันนี้ประมาณสิบสี่จังหวัดนะฮะ นั่นก็คือมีสระบุรีนครราชสีมาจังหวัดเพชรบูรณ์ ศรีสะเกษอำนาจเจริญมหาสารคามน่านยโสธรร้อยเอ็ดอุดรธานีบึงกาฬนะครับอุบลราชธานีเชียงราย มหาครับก็รายนามตามนี้นะฮะเกี่ยวกับจังหวัด นะครับ
เราจะมี
โอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยว เอ่อรอ ปล่อยนะครับผมรถ ผู้ พี่ๆนะครับผมที่จะเดินทางไปรับผู้ป่วยนะครับวันนี้ พี่ๆอาสามูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพนะครับ จะไปรับผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยหกสิบห้าชีวิตนะฮะสู่สิบสี่จังหวัดนะครับอย่างที่ผมได้พูดไปนะครับมีกาฬสินธุ์ด้วยนะฮะผมตกลงกาฬสินธุ์นะครับผม
ได้อยู่ได้อยู่
อ่าได้อยู่นะ
ปล่อยแล้วนะโอเค
โอเค
ออกเลยครับ
ครับอ่าขอบคุณนะครับผม รถจากผู้สนับสนุนทุกๆท่านเลยนะฮะที่สนับสนุนกันเข้ามาในโครงการ BackHome นะครับผมตอนนี้พี่ๆก็เดินทางนะครับออกไปรับผู้ป่วยแล้วนะฮะสำหรับผู้ป่วยคนไหนที่ติดต่อเข้ามาได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่จากพี่ๆอาสาทุกคนนะครับรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อืม ขอบคุณนะครับผมกรุงไทยคาเรนแล้วก็ไทยยานยนต์นะครับ ที่สนับสนุนรถเข้ามาขอบคุณ เอ่อเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ ขอบคุณคุณวิวัฒน์นะครับ ประธานบริหาร บริษัทที่ผลิตขนมเจเล่ไลฟ์นะครับผมที่สนับสนุนรถเข้ามานี่เป็นรถของไทยยานยนต์นะครับคันนี้นะฮะ อ่าไปแล้วนะครับแม่วันนี้ออกหมดหน้าตักนะฮะลุงวุฒิบอกเพราะว่า ความต้องการของผู้ป่วยที่จะ กลับไปรักษายังภูมิลำเนาเนี่ย มีเยอะมากๆนะครับผม ซึ่งแต่ละเส้นทางเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าเท่าที่ผมดูนะฮะเท่าที่ พี่ๆอาสาทุกคนส่งรูประหว่างทางกว่าจะไปถึงที่กักตัวของผู้ป่วยเนี่ยโอ้หนักหนาสาหัสเลยนะครับผมมีทั้ง เข้าดงพงไพรนะครับ ยิ่งภาคอีสานเนี่ย ขึ้นดอยขึ้นภูกันนะครับภาคอีสานมีมีมีดอยมีภูนะ <laughs> ยิ่ง แบบเป็นแถบจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์อย่างนี้นะครับผม มีพี่มีครั้งก่อนนะครับที่พี่นัทนะฮะพี่นัทเป็น คนขับรถของนายนะฮะที่ รถ ที่ได้รับสนับสนุนมาจากคุณวิวัฒน์นะฮะ ก็นั่นนะครับเข้าไปที่ ในป่าเออในป่าอยู่แถวเขาเขาเรียกว่าอะไรเขาพนมดงรักนะฮะ ใช่หลงเข้าไปในนั้นนะครับผม จี พี เอส พาอ้อมนะครับ ก็เป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยพอผ่านมาได้แล้วเนี่ยก็ก็รู้สึกว่านะ ทรหดอดทนเหมือนกันนะครับผมอ่าแต่ว่าพี่ๆก็อาสาทำด้วยใจนะครับ ทุกคนมาทำด้วยใจ พี่ๆอาสาบอกว่าแค่เห็นรอยยิ้มของผู้ป่วยที่ อ่าพี่หนูตานะครับ นี่ อ่ะจะหมดแล้ว นี่นะครับผมเหลืออีก นะครับ แหมเห็นภาพบรรยากาศอย่างนี้ก็ รู้สึกว่า อืม คือ หนึ่งกำลังสำคัญนะครับที่ทำให้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยทุเลาลงนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยสถานการณ์เตียงเต็มในกรุงเทพมหานครเนี่ย ก็คงจะทุเลาลงได้บ้างนะครับพอมีโครงการ BackHome เนี่ยเราก็สามารถถ่ายผู้ป่วยที่อาการเอ่อ สีเขียวนะฮะที่อาจจะมีความเป็นกังวล ว่าตัวเองจะเป็นอันตรายไหมนะครับได้กลับบ้านกลับไปรักษาที่ภูมิลำเนานะฮะ ก็จะ ได้เหลือแค่คนในพื้นที่กรุงเทพจริงๆที่ป่วยโควิด สิบเก้า แล้วก็ถ้าต่อไปเนี่ยสถานการณ์มันดีขึ้นผู้ที่รอการรักษาก็จะได้เข้าการรักษาเรื่อยๆนะฮะ อืมนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับผมการปล่อยรถนะฮะซึ่งวันนี้ก็ วันที่สี่สิบสี่ หนึ่งเดือนกับสิบสี่วันนะฮะที่โครงการ BackHome เนี่ยดำเนินการเข้ามา ทำในภารกิจช่วยเหลือประชาชนนะส่วนนี้นะครับผมซึ่งอู๊ดก็ขอยืนยันนะฮะว่าที่จะทำ ต่อไปจนกว่าสถานการณ์เนี่ยจะจะคลี่คลายนะฮะ แล้วก็จนกว่าความต้องการของผู้ป่วยเนี่ยจะไม่มีนะครับผม เอาละ โอเคนี้ก็ปล่อยหมดแล้ววันนี้หมดหน้าตักเลยนะลุงอู๊ด
หมดหน้าตักเลย นี่คืองานดึกเหลืออยู่อีกหนึ่งคัน
คันเดียวเอง
ครับคันนี้ไประยะใกล้นะครับเป็นงานดึกนะครับ
อืม
คันนี้จะเป็นรถเกี่ยวกับรับเคส body
อืม
นะครับเราจะไม่เอาไป ไปไปไปรับอ่านะครับ
ไปพูด เช่นอันนี้เอาไปรถอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้เหรอฮะอ๋อ
ใช่ใช่ไม่ใช่เป็นเคส body body body
บอดี้เขาเรียกว่า
body รับศพ
อ๋อ โอ้เอาเอาเอารถไปรับศพอันนี้คือรถรับศพโอเคโอเคอ่ะภาษากู้ภัยเขาจะเรียก
<laughs> นะครับ นะ อ่า นะครับ
body นะ
อ่านะครับ
<laughs> เราจะได้รู้
นะ
นะครับผม
ก็ วันนี้เทเทหมดหน้าตักจริงๆนะครับ
อืม
ใครอยากจะสนับยังจะสนับสนุนรถยินดีนะฮะ
ครับ
รับนะฮะ
รับเนาะ
<laughs> รับครับ
ครับผม
ตอนนี้รถเริ่มจะไม่พอแล้วเนื่องจาก
อืม
คนป่วยที่ผมพูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะว่ามันจะ ซาลงไปสักนิดหนึ่งนะครับอพอตอนนี้นะครับก็เริ่มกลับมายอดเพิ่มขึ้นอีกนะครับเมื่อช่วงอาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกลางๆสัปดาห์เนี่ยครับก็อยู่ จากหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ลดลงมาเหลือ สี่สิบ
อ่าใช่ใช่
สามสิบ นะมีอยู่สามวันนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็กลับขึ้นมาหกสิบกว่าเจ็ดสิบอีกแล้ว
ครับ อืม
นะครับก็หมายความว่า ปลายทางก็ยังรองรับได้อยู่นะครับแล้วก็
ครับ
ผู้ป่วยที่เป็น ประชาชนคนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ ก็ยังมียังมีอยู่หรือติดเชื้อใหม่
อืม
นะฮะหรือติดเชื้อใหม่
ครับ
นะครับก็มีความประสงค์ที่จะกลับเพิ่มเติมแล้วก็ บางบางบางจังหวัดก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีทาง ภายในจังหวัดเองส่งรถมารับ
ครับ
นะฮะ ไม่ว่าพี่น้องกู้ภัยต่างๆนะฮะ ก็มาช่วยกันมามาช่วยกันวิ่งรับกันพักใหญ่แล้วนะฮะแต่ด้วย ทุนทรัพย์ ใช้ทุนทรัพย์เยอะในในการ ในการนำผู้ป่วยส่งกลับนะครับทีนี้ ต้นทุนค่อนข้างสูงนะฮะน้ำมันเชื้อเพลิงที่แพง นะฮะที่มีราคาสูงแล้วก็ค่าใช้จ่ายแต่ละเที่ยวเนี่ยตกเที่ยวรับร่วมร่วมหมื่น นะฮะ
อืม
ร่วมร่วมหมื่นเลยนะฮะเจอจังหวัดไกลๆก็ค่อนข้างที่จะสูงนี่เราเราเรารับรู้ได้เลยนะฮะทีนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ประสบปัญหาเรื่องเรื่อง
ทุน
ทุน ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับก็ผู้มีจิตศรัทธาใกล้ที่ไหนใกล้กู้ภัยที่ไหนสามารถเข้าไปช่วยเหลือส, สมทบทุนเขาได้นะฮะสามารถเข้าไปช่วยเหลือสมทบทุนเขาได้ใน หน่วยกู้ภัยในพื้นที่ของจังหวัดตัวเองเพื่อที่เขาจะได้มีกำลังจะได้มาช่วยกัน นำผู้ป่วยกลับกันนะครับนี่ก็ อยากจะสะท้อนตรงนี้กลับไปนะครับส่วนของเราเองเราก็จะมีกองทุนแล้วก็ยังมีผู้มีจิตศรัทธา
อืม
ช่วยสนับสนุนอยู่โครงการถึงอยู่ได้
ครับ
นะฮะไม่นั้นเราก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้เช่นกันถ้าขาดผู้สนับสนุน
ครับ
นี่ก็ขอ ฝากฝากไว้ด้วยนะฮะว่าการนำแต่ละครั้งนำกลับไปแต่ละครั้งค่อนข้างใช้ใช้เงินทุนเยอะ
อืม
นะครับขอบคุณมากนะครับทุกกำลังใจขอบคุณ
ครับ
ผู้ที่สมทบทุน
อืม
ให้ให้กับโครงการ BackHome ด้วย
เนาะ
นะครับทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผมอ่ะโอเคนะครับผมวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผมก็พี่ๆไปรับนะครับผู้ป่วยเดี๋ยว เรามาอัปเดตพรุ่งนี้แล้วกันว่า พี่ๆเขาส่งผู้ป่วยถึงภูมิลำเนาเป็นยังไงนะครับผมต้องบอกเลยว่าแต่ละวันเนี่ยกว่าจะถึงปลายทางสถานพยาบาลปลายทางเนี่ยนะฮะบุกป่าฝ่าดงกันโอ้โห นับถือน้ำใจพี่ๆเขาจริงๆนะครับผมแต่ว่าทุกคนก็ยังกลับมาทำด้วยหัวใจแรงกล้านะครับผมอ่ะร่วมเป็นกำลังใจให้พี่ๆมูลนิธิเพชรเกษมนะครับแล้วก็อาสากู้ภัยทุกหน่วยงานทุกที่ที่กำลังปฏิบัติ แล้วก็ภาคเอกชนภาคประชาชนไม่ว่าภาคไหนก็แล้วแต่นะครับที่ทำการช่วยเหลือ สังคมอยู่ตอนนี้ขอให้ทุกคนฮึดนะครับแล้วก็ ร่วมด้วยช่วยกันต่อไปหวังว่าน้ำใจ ของคนไทยเรานี่แหละ หนึ่งสมองสองมือของแต่ละคนนี่แหละนะครับผมจะก้าวผ่านวิกฤตร้ายนี้ไปได้นะฮะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับขอให้ทุกคน มีกลับมามีรอยยิ้มได้เหมือนเดิมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับขอบคุณครับ